five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำนะครับได้มีการพุ่งทะยานเนาะทำราคา all time high อีกแล้วนะครับ โดยไปแตะระดับสูงสุดที่ประมาณนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ก่อนที่ราคานะครับจะมีการปรับตัวลงมานะครับ และในเช้านี้ก็มีการพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ให้ดูกราฟที่มัน clean ๆหน่อยเนาะ เพราะว่าของที่ผมเมื่อวานตีไว้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นลูกศรเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าครับว่าวันนี้เทรดไงได้บ้างนะครับ ไปที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันก่อนเนาะ แบบนี้นะครับ เมื่อวานเราได้ให้แผนนะครับ ตัว supply กับ demand ไว้เนาะ ราคาเนี่ยขึ้นมาเกือบถึงแล้วนะครับ สองเก้าหกศูนย์ เนาะ แต่ว่ายังไม่ถึงนะครับ มีการย่อตัวลงไปก่อนนะครับ โดยย่อลงมาที่แนวรับที่เราวางไว้เลยนะครับ นั่นก็คือโซน สองเก้าสองสอง นะครับ จนถึง สองเก้าสองหก เนาะ ราคาก็ย่อลงมาปุ๊บ แล้วก็มีการดีดขึ้นไปแบบนี้นะครับ ใครที่ได้เข้าไม้เนี่ยก็กำไรเป็นพันจุดไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ขออนุญาตลบลูกศรกันสักนิดนึงนะฮะจะบอกว่าวันนี้ครับโซนที่เราจะใช้เนี่ยก็คงไม่ได้ต่างจากเมื่อวานมากเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือโซนเนี้ยนะครับ คิดว่าอาจจะลงมาให้เราเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับโซนนี้นะครับ สองเก้าสองศูนย์ นะครับ จนถึง สองเก้าสองหก นะ แต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ปรับโซนให้สั้นลงนะครับ เพราะว่ามันมีการมาใช้งานครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเอาให้มัน clean หรือว่า safe กว่าเดิมเนาะเราก็จะเอาแค่ประมาณ สองห้า เนาะนะครับ ถึง สองสอง นะครับ สองห้าถึงสองสอง นะครับ ประมาณนี้พอนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าใครมองหาแนวรับนะครับ จุดร่วมที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ ที่ราคาน่าจะมานะครับ ผมคิดว่า อ่ะ ลองมาดูแถวโซนนี้แล้วพิจารณาละกันนะครับ นั่นก็คือ สองเก้าสามสาม นะครับ อ่ะ ถ้าราคาเนี่ยวิ่งได้นะครับ ประมาณ สองเก้าสามศูนย์ ถึงสามสาม เนี่ย แล้วไม่หลุดลงมาเนาะ เพื่อนๆก็สามารถพิจารณานะครับ บายขึ้นไปได้นะครับ อ่ะวันนี้เราเพิ่มให้จุดหนึ่งนะครับ คือโซนนี้ สองเก้าสามสาม ครับ อ่า หลุดลงมานะครับ ยอมไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเล่นโซนนี้เลยนะครับ สอง สองสอง สองห้า เนาะ แต่ถ้าโซนนี้หลุดอีกนะครับ มาเจอกันโซนนี้ โซนล่างนี้เลยนะครับ โซนล่างนี้ก็คือราคา สองเก้าศูนย์แปด นะครับ จนถึง สองเก้าหนึ่งสี่ นะ อ่า โซนนี้นะครับ ทั้งโซนนะ เพื่อนๆสามารถพิจารณาเข้าบายได้ส่วนแนวต้านนะครับ เรายังคงคาไว้เหมือนเดิมนะครับ สองเก้าหกศูนย์ นะครับ สองเก้าเก้าศูนย์ แบบนี้นะ อ่า โอเค งั้นบทวิเคราะห์วันนี้นะครับ ก็จะไม่ต่างอะไรจากเมื่อวานมากนักนะครับ เพราะว่าราคาวิ่งเป็น sideway up ตลอดนะครับ ก็ขึ้นมาทดสอบจุดต่างๆนะครับแล้วมีการย่อตัวลงนะครับ แต่ว่าการทดสอบแนวต้านต่างๆเนี่ยมันเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาหมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟิโบนัชชีก็ตาม เพราะว่ามันเป็นแค่เทคนิคนะครับที่คนเนี่ยเคย พิจารณากันไว้แล้วกันนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยมีโอกาสนะคิดเหมือนกันนะครับ ว่าน่าจะมาตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยใช้ตัวเลขฟิโบนัชชีนะครับเป็นหลักการหนึ่งแล้วกัน วันนี้นะครับผมก็มองว่าอยู่ประมาณสัก สามสี่ โซนนี้เนาะอ่า อ่ะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครอยาก sell นะครับมารอพิจารณาแถว สองเก้าหกศูนย์ นะครับ อาจจะได้สัก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะครับ เลยไปสักอีก ร้อย สองร้อย จุดนะครับ พิจารณา เอส แอล ไปก่อนนะครับ เพราะราคามีโอกาสไปต่อได้ถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ส่วนใครที่จะรอ buy นะครับ รอย่อลงมานะ แถว สองเก้าสามสาม นะครับ หรือว่าอีกโซนหนึ่งคือ สองเก้าสองสอง ถึง สองห้า และอีกโซนหนึ่งครับ สองเก้าศูนย์แปด นะครับ จนถึง สองเก้าหนึ่งสี่ ครับ และถ้ามากกว่านั้นนะ ราคาก็อาจจะลงไปได้ถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ จนถึง สองพันเก้าร้อย เลยทีเดียว และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Duotrader ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ